กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เข้ามาชม ช่องน้องอเนยแม่น้องอเนยกะ
อาชี
ถือกระตาเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องสิไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาส้มนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
อาชี อืม
น้องอเนยปะหาซี่ว่าซั่น
ทำแกง
เพิ่นก็แบกกับไม้สาวกับกระตาเนาะพี่น้อง พอน้องอเนยเป็นตากล้องเองเนาะ หลังจากเมื่อวานไปปีนต้นกล้วยไม้
อืมก็ง่าย
ปีนกกเชือกเนาะหากล้วยไม้ป่าเนาะเมื่อวาน เช้ามานี่เขากะ
อืม
จะไป
มามา
แย่ไข่มดแดง ถ้ามักทึกแดงฮะตัวเพิ่นก็ซื้อไม้สาวเนาะพี่น้องเนาะ จะไป ขึ้นกกโพกกวาไปหาแย่ไข่มดแดง คน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแหย่ไข่มดแดง พี่น้องเอ้ย นี่ก็มาฮอดป่าเนาะ กำลังสิขึ้นกกโพกกว่า พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาชมกันเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดป่านี่เด้ห้างนี่เด้ นี่นี่ห้องนี่
ไหน
น่าเอาต้นอยู่ แม่นบ่แดงๆนะ
บ่แม่น
ปลุงเอ้ยมาเบิ่ง
อ้าวแดงไหมปลาไหมลาย
หากินแบบบ้านๆธรรมชาติเนาะ ป่าไม้ พุ่นน่ะ
ใบไม้ลายมันบ่อยากเห็น
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ อ่ะ อืม อืม ปากแม่เอ้ย เย็น
น้องอเนยก็นั่งคอพอเนาะพี่น้อง
มานำ
น้องอเนยก็มานำกัน
เสีย เจ็บแย่
แม่น้องอเนยเพิ่นก็แหย่ไข่มดแดง
กำลังแหย่ปะลุง
ในกกหวาเนาะ
คือที่นักนักห้างตอนนี้
ฟู
เฮ้ยใครใครรีบนี่อยู่
ฟูนะ โอ้ แหย่ไข่มด
อันนี้นะ โอ้เหียบ่คักๆเนาะบ้าน
พับหัวลงมากว่า
ลูก ลูก
อุ้ยห้างไม่มีแล้ว
เออพับหัวใส่ตะกร้าลงนะ
ด่าแม่บ้า
เอาเอาไม้เท้าแล้วทับลงมาเลย เออ
แม่
อืม
อืม
พี่น้อง คุณ ปกแย่ไข่มดแดงยังโบตึงกับบ่จักแหละ
ดาเบล
เบิ่งมาเบิ่งดู
โอ้ยังเป็นไข่ลีบอยู่ แมงมุมแมงมุมเอาแมงมุมออกก่อน
น้อง ห้างเบลอเบล่าแล้วพุ่น โอ้โห
ให้มันย่ำไข่ขาดไข่เจ้า
น้องน้อยห้าง เนี่ยไข่มดแดงห้าง โอ้ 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 ใครอยากตื่นบ่
ถึงแล้ว
บ่มีแต่นางแม่มัน โอ้พี่น้อง เนี่ยไข่มดแดงหากินแบบบ้านๆเนาะ คุณน้องเนยก็มานำ บายดีก้มหัวลง โอ้นางก็มานำเนาะพี่น้อง
มันก็เนื้อกินได้บ่
แมวแมว
ใช้ใช้ มายิบให้ปะลุง ผมนางก็กิน อันนี้เป็นหมากไหม้เนาะพี่น้อง
ไม่ป่า
หมากไหม้ป่าพี่น้องเลย โอ้น้องอเนยก็ยิบเอายิบเอา น้ำมันขูดมือได้
น้องไว้งาม
นะ
จังใจของเนี่ย
โอ้
สีแมวดิ
น้อง โอ้ยแง่แม่มัน
ได้ไข่มันกัน
ไข่มันบ่มีดอกนี่ น้อย
เดี๋ยวนะไปลุงมาใกล้ๆ
มันเดี๋ยวพี่น้องมันเป็นโตแม่มัน ไข่ยังไม่ตื่นเนาะ
แม่
แม่มันก็หลายมากไม่รู้
แม่ร้ายลูกป้าไป
น้องเอ้ย
ไข่ตึงๆนี่นะต้นนี้เอาเขาจะเด็กลงมาคอยเลย
พวกพวกกระทั่งเลยพี่น้อง
ว้ามันไข่ตึงๆป่ะลุง
ไข่ตึงอยู่ต้นนี้พี่น้องเอ้ย
เออมันเพาะมันไก่น้ำเนี่ยมาใกล้ลูกแล้วมาใกล้อันนี้ลูกหละ ป้าตัวนี้ไข่ตึงลุงเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
เห็นไหม
เขาหูเขาก็มาแหย่ให้กันนั่นแหละ
ก็น้อยว่าแม่
กระทั่งเนาะ พี่น้องเอ้ย
ไข่ตึงๆก็ได้เอามาเสเขายากก็ได้มันค่างามันอย่าไปลุงเลย
พี่น้อง นี่ก็มาถึงเฮือนไปที่เรียบร้อยเนาะ มาเบิ่งมาชมเนาะป่าลุงเนาะ อันนี้คือหมุดเนาะพี่น้อง หมุดส้มคือหมุดแดงบ้านเฮาเนาะ อันนี้คือไข่ยังบนคอยตึง เป็นไข่รีบเนาะพี่น้อง คุณนะ แม่น้องอาเนยเพิ่นก็จะเท
เทไข่มดแดงปะลุง
ไข่มดแดง
มาใกล้ๆนะกู
โอ้พี่น้อง ไข่หมดหรือแม่หมด ฮะ
ไข่ทั้งแม่
พอน้องอาเนยบอกนี่คือนางหมด <laughs> บ่แม่นไข่มดแดงเลยนี่ <laughs>
อืมกำลังไปจุ่มไข่เนาะเด้อ
นางหมดขาวเลยพอน้องอาเนยว่านี่ ว่ามันแม่ไข่ไข่มดแดงดอกนี่
ทำไมเด้อ
พี่น้องเอ้ย คันว่า ไข่มดแดงมันจะเป็นลูกนางมันได้ มันจะขึ้น
มันกำลังไข่พี่น้อง
จะขึ้นนางหมดพี่น้องเอ้ย มันเป็นสักไข่หมด <laughs> แกงขี้กกเงาผู้ใด มันกัดเลือกไก่ได้
กัดลูก
<laughs> กัดเลือกไก่ลีไข่กัดกัดเลือกไก่คนนะปลาลุง มาเผาหนู เนาะ อันนี้ก็คือหนูเนาะ โอ้ หนูถือกับเล็กนี่ พอน้องเอาเนยกับพ่อหนูเลย น้องตึกน้องต้านใส่มาเนาะ พูดนะ
อืมพอน้องเนยเห็นยัง
พี่น้องหนูปากแดงนี่
ป้าหนูแม่แล้วหนูผู้
หนูแม่พี่น้อง <laughs> หนูปากแดง ได้สองโตพี่น้อง
โอ้นั่นน่ะกับป่นปลาบ่น่ะ
น้องต้านไปใส่มาพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้นั่นน่ะป่นปลาพี่น้องเอ้ย หลายคนหลายเห็ดพี่น้อง
อันนี้หนูปากแดง
อืมหอมแท้หนู หนูยังเขาเอิ้นหนูหนูทองขาวบ่
หนูทองขาวพี่น้องเลย หลังจากซื้อกลับมาเมื่อวานนี่ น้องต้านก็ไปใส่เนาะ
แม่
เลยได้สองตัว
อืม สองโตเลย พออันนั้นสิขวอโนพี่น้อง มันปากมาเกล่นใส่พี่น้องเอ้ย
เริ่มหน้า
พี่น้องขวอโนซุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป๊าตัว ใช่
แม่น้องอเนยกะ
ขอหน่อย
ตำข้าวคั่ว จะทำอะไรเนี่ย
ตามข้าวคั่วพี่น้องเสียนซุปไข่ไข่มดแดงเนาะ
ซุปไข่มุดส้มมุดแดง ไข่มุดส้ม พี่น้องเอ้ย น้องเนยเพิ่นก็ซุปไข่มดแดงเนาะ
กำลังกินซุปไข่มดแดงพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่ว
เอาลงนี่ก็ได้ ต้องขึ้นมาทาง
ที่เพิ่นปรุงเนาะ ข้าวคั่ว
พริกป่นเนาะพี่น้อง
ใส่พริก พริกป่น แล้วก็น้ำปลาเนาะ เป็นเมนูเช้านี้ ซุปไข่มดแดง
ซุปไข่มดแดงพี่น้อง
ใส่หอมแดงต้นหอมเนาะพี่น้อง
หอมผักซีกับผักหอมบัวพี่น้อง ผักหอมเปาะบ้านเฮานี่แหละ
ผักชี หอมชีหอมป้อม
ปกติก็ใส่หัวหอมนำอย่างเข้ากันเนาะ
ต้นหอมบัว นี่ใส่หอมสดสด
เออลืมใส่ชูรสพี่น้องเอ้ย
หอมแดง
แซ่บพี่น้องนำมาได้
ผงนัวเนาะ ผมหล่นเป็นกระเจิงเลย
บ่หล่นดอกหล่นบ่โลดผ่านวี อืม
ไข่มดแดง
เปิดมา ไข่มดแดงกับพี่น้อง เด้อมากินไข่มดแดงนำกันเด้อ
เมนูจานเด็ด ไข่มดแดง มามา
อันนี้คือป่นปลาดุกพี่น้อง
นี่หน้าคือป่นปลาเนาะ
น้องน้องนัดป่นป่นปลาดุก
ป่นปลาดุก
อันนี้พี่น้อง ขัวโนพี่น้อง
หนูปากแดง ปลาลุงเลย หนูปากแดง เรื่องหนูพอน้องอันนี้ทำเองเลยเนี่ยมีโน
พี่น้องอันนี้ทำเอง ไวทำ
เรื่องหนูหนู
โนโน
มาดู อยู่ใน กระตุกเนาะ มีกี่อย่าง ไข่มดแดงหนู ป่นปลาดุก
แม่ไม่โน่เศร้าพี่น้อง
เมื่อเช้านี้
และ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรนะก็จะขอลาไปลงเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มเนาะสบายด
สีบายดีปะลุง